สำบายดีพี่น้องบรรยากาศเลขออกเป็นไดนอทางนั้นเนาะ
นี่ดรอปลงแต้มหนึงมันยังวะ
แม่ทางนั้นคือเฮคักแท้เนาะ
ถือกลายเหรอมันไม่น้อยๆดอก นี่เลขไม่มีที่ผมว่านี่พ่อ
เลขทะเบียนรถรถที่ 3360ครับ
บ่มีเลยติ ถือกหลายอยู่แล้ว
บ่เบิ่งดอกรางวัลที่หนึ่ง กลับมา
รางวัลเลขท้าย3ตัวพะนะเฒ่า070อันนี้ 870
ตรวจการแผ่นดินเสี่ยงหยิบมันยังเสี่ยงอยู่นะ ว่าแล้วมันสิเสี่ยงพากันเสี่ยงนี่แต่แนวเสี่ยง
แม่น
ผู้ตรวจการแผ่นดินจะทำการเสี่ยงหยิบมาอยู่
นี่อย่างไร ผู้ใดเอามาให้เจ้า
ไอ้นี่ละเอามาซื้อมา
โอ้ นี่ ทุเรียนพี่น้อง เฮ้ยเฮียบ่ออกก็บ่ได้น้ำเพิ่นแล้วสิซื้อ70ไปออก60วันนี้
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่เด้อละ60ก็ได้
คือบ่เอาล่ะอ้าย
ก็ซื้ออยู่เมื่อกี้นี่แม่นี่ซื้อแล้วก็มานี่
เมื่อกี้ว่าหันกี้นี่ติ
ก็เห็น60ตั้งหลายใบเด้อล่ะ
โอ้ย
ตั้งไปเอา04กับ49
ร่างแลนมาว่าหัน
นั่นน่ะ ลอตเตอรี่เขาเหลือเขาขายบ่ได้เลขสิออกนะ
เออ
แสดงมาหมอได้เด้เจ้าของ
ได้แล้ว
ผู้ขายบ่ได้
เออ
ข้อยก็เห็นอยู่เด้อล่ะ006เมื่อกี้นี่ก็ได้ มันออกหยังเกาะ
มันออก60ด้วย
บ่006หรือ060นี่หยังในหมู่นี่ล่ะ
ซื้อ70ก็ไปออก60วันนี้
เขาเขียนว่า18ล้านข้อยว่าข้อยได้แล้วเดะนี่18ล้านอยู่ในมือ
ซ้ำค้างไว้เลยว่าติ
ฝันอัน
18 ล้าน
ฝันว่าได้ขางูตายบัดนี้ โอ้ย มึงผู้บริการนี่สิ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายศักดิ์สุข จรูญศักดิ์ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยความเป็นธรรม สำนักงานสอบสวน
แกะทำไมละอ้ายนี่แกะทำแม่
เสียแม่ก็กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
แกกินเลยบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
การสอบสวนและนิติการ
เฮ้ย
เลขหน้า 885 กับ 747 เลขหน้า
เออ 886 พะนะเฒ่า เออ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
เลขหลังอ่ะ 070
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข 4 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย เป็นผู้แทนสื่อมวลชน
ก็แม่นได้ทั้ง
ดารานักแสดง นางสาว
ทั้งหน้าทั้งหลัง
หน้าทั้งหลังตัวนี้
หรือคุณพี
คือทั้งหน้าทั้งหลังนี่แหละ
จะเป็นผู้เสี่ยง
เป็น 5 นี่เป็น 5 นี่เป็น 0 ก็ถือทั้งหน้า เอาดวงประยุทธ์คือเป็นจังซั่นกับเม็ดจริงพี่น้อง เลขหน้า 885 แต่ของ 886
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ และสำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย เป็นผู้แทนภาคประชาชน นายธนวัฒน์ จิรธนวรการ ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เมียบ่ออกบ่ได้เงินดอกเพิ่นอยู่เด้ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
ฮะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เลขที่ออก 205690
เอ้ย
205690
90 690 อีหลีอ้าย
690 ทะเบียนรถข่อยอีกเด้อบัดนี้
เอ้ย 690
หมาขี่รถอีกแล้ว
หมาขี่รถ
เจ้าถามแซวๆ เด้อ ทะเบียนรถคำมอดอีหยังเนาะ
นี่ก็หมาขี่รถ
และ 205
<laughs> เอ
โอ้ยปวดหัวเด้หาขวามึงออกอีกแล้ว
้ย 90ออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นนั่นเฮาก็บ่ถือดอกว่าเฮา
มึงไม่เฮ้ย
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
เลขหน้ากับเลขท้ายแหม
อิหยังล่ะ
ของเขา885เจ้าของ886แหม
จักอีหยังมีแต่แนวเจ็บ
เนี่ยมีหยังบาดอีก
นี่ไหม
เหยียบไหม
เขาออก885เจ้าของ886หน้า หลัง070เจ้าของ870
โอ้ยอิหยังวะซื้อลอตเตอรี่
ไปกลับไปซื้อไอ้กลับไปซื้อ
ถามเซลพี่น้องเอ้ยทะเบียนเขาหมด
เป็นหยังเลยวะ
90เขายังว่า90ดิ
อืม
พี่น้องก็ถามเด้มื้อเช้านี่อ้าย
เขาหมดทะเบียน
ฮะ
ทะเบี
หยัง
ยนพ่อมอดอันอีหยังก็เลยว่า90
ผู้ใดล่ะ
FC ทางไลฟ์สด
ห่วยสิบ่ถืออยู่บ่ฮะ
ก็สิมีอยู่ตัวพี่น้องถามอยู่มื้อเช้าก็เลยว่า90ซื้อเลย90ทองสุก
สวัสดีครับ
ทะเบียนรถเจ้าของ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงด่วน บัวครับบัว
พี่น้องถือบ่น้อทะเบียนพ่อมอด พี่น้องถามในไลฟ์สดมื้อเช้า90 90เฮ้ย เจ้าของรถเพราะว่าหมาขี่รถพะนะ <laughs> เอ้ย
แมวขี่รถ
<laughs>
บัว
เอ้ย
แต่ว่าการใจห้องเป็นเสียงหยัง
ถือบ่น้อทางนั้นน้อก็แตกย่อยใหญ่ย่อยใหญ่ออกมาเลขออกแล้ว <laughs>
เหมือนจะถูกเยอะอยู่นะแม่มันนี้
ฮะถือบ่ล่ะ
เป็นไงสำบายดีบ่เห็นโดนบ่ได้ยิน
หนูไม่เคยเล่น
ติ บ่เคยเล่นก็ดีแล้วล่ะ
โอ้เอาตัวเต้าตัวเต้าตัว
ถือบ่ล่ะแบมบอมบอมแบม
ถืออยู่ค่ะแม่
ปาด
แม่ถือบ่
สุย แม่สุย
ค่ะ
แม่สุย70มันไปออก60
พี่รีบแม่
<laughs> ปาดถือจักบาทละน้องบอม
60กับ90ตัวละ100ค่ะ
แม่ ถือเทิงบนเทิงล่างพี่น้องข่อยเอ้ยอย่าจื้อบาทนี่ ได้เกียบ 20,000พุ่นตัวนี่
ถือไว้ ปาดแม่นบ่แม่
ปาด
ถือหวยบ่
100ก็ได้7,000แล้วล่ะ
แม่อันนี้มันจ่ายบาทละ80 บาท
ติ
ค่ะ
ซื้อในเว็บติลูก
บ่ค่ะซื้อนำพี่ไอ
โอ้ซื้อน้ำไอ้ ปาด ดีใจนำดีใจ นำ เพิ่นหมานคักพี่น้อง บอมน้องแบมหมานคัก
งวดที่แล้วหนูก็บ่ซื้อค่ะ หนูบ่มีเลข
พากันได้เลขมาใส่ล่ะ 90 60
60 เลขรถประกันนี่ 90 หนูกลับหัวซื่อๆ
เอ้ย หมานคัก นี่แหละผู้สิหมานพี่น้องเอ้ย ถืกทั้งบนทั้งล่าง กลับหัวกลับหางพะนะ พุ่น พุ่นฮู้ฮู้อยู่พุ่น
แสดงว่าเพิ่นหมานเลยค่ะ
เว้ย เราซื้อ
หนูว่าพอกันหมานหลายเด้
คันเราได้ซื้อ เราซื้อหลายเด้ ยายไล
ค่ะ น้ากุ้งได้บ่ อุ้ย น้ากุ้งคือเลิศแท้
อีว่ามันถืกทั้งบนทั้งล่างอีห่านี่
โอ้ เพิ่นคืออีหมานเนาะ ทางนั้นพี่น้อง โอ้ย คัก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 
ทั้งบนทั้งล่าง
60 60 60 พี่น้อง
มั่นใจตัวนั้น แล้วตัวนี้ข่อยบ่มั่นใจเลย ตัวนั้นข่อย 200
หมานหมานมันหมาน ผู้บ่หมานก็เฮ็ดงานเหี่ยย่อยเหี่ยย่างไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง